วันนี้พี่บี้ไม่อยู่สตูเน็ตที่สตูเราก็หลุดเช่นกันเราจะมาเล่น ชาเลนจ์ แข่งเกมหาผู้สุดยอดไดโนเสาร์ผู้แพ้จะต้องโดนลงโทษดื่มน้ำเหม็นเหม็นขำจนไส้ติ่งปลิ้น <laughs> และวันนี้ครับเราอยู่กับเดอะสกาเกม เนื่องจากครับวันนี้เน็ตเราหลุดก็เลยว่าจะมาเล่นเกมหาสุดยอดเกมไดโนเสาร์ครับวันนี้
เขารู้ว่าเก่งมากครับ
โอ้ยตอนเขาอยู่อินเดียนะเขาเล่นแต่เกมไดโนเสาร์เขาไม่เรียนเขาถึงเก่งขนาดนี้ไงหนวดที่ได้มาเนี่ยเขาได้มาจากการเล่นไดโนเสาร์แล้วคือแบบว่า
เล่นตั้งแต่ไม่มีหนวด
ไม่มีหนวดพอเล่นปุ๊บมีหนวดเพราะว่าใช้เวลาเล่นมันนานเกินไปนะซึ่งกติกาของเรานะครับผมจะต้องจับอุปสรรคคนละหนึ่งอย่างคะแนนต่ำสุด2อันดับสุดท้ายโดนของเน่า ไปแล้ว ใช้คางก่อน
ใช้ทางคนไป
ไป
และมาก็คือคนแรกครับ เลโก้ ไป
กด
55
ก่อน
ไม่โวยวาย
ไออ่อน ต่อไปเป็น
แมน
น้องโมเอิญ
ยากกว่านี้ไหมอ่ะ
ปิดตาข้างหนึ่ง แค่เธอมีจากฉันจะวันจะคูฟรี พร้อมไหมโมเอิญ
พร้อมค่ะ
ไป
ต่อไปโมเอิญ ปิดตาข้างเดียว
ชนะแล้วไปแล้ว
ป้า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 
ยากกว่านี้ไหมไม่
โมเอิญ
เมื่อกี้มัน
และนี่คือโนหนึ่งของอินเดียครับผม ไปครับคุณเควินโดนจักรจี้
ใครกล้า
ผมกล้า พร้อมไหมครับคุณเควิน
พร้อมครับ
เริ่มครับไป ลอง และนี่คือโนหนึ่งของอินเดียครับผม
กดโดนก่อนอ่ะไม่ต้องนั่งแล้ว
มาแล้ว ตอนนี้ครับผมคนแรกได้ไป55โมเอิญ47พี่เควิน48กูรอด ข้อต่อไปคือท็อปครับจากอุปสรรคห้ามมอง
จะอุปสรรคอะไรเพื่อน
ปิดตาครับโอ้โหสบายมาก
ไม่ก็ปิดตาไงก็อย่างนี้ไง
ไอ้แม่ทำอะไรเนี่ย
อยู่ด้วย คุณคาดหวังกี่คะแนน
60 คะแนน
โอเค
เริ่มครับ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ไอ้โดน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 
ทำอะไร
กูผิดอะไรเนี่ย
และทำได้ 8 คะแนน และคนต่อไปครับปอจากอุปสรรคครับผม
ลิ้น
พูดด้วยใช้อะไร
ใช้เข่ากด
พร้อมไหมครับคุณปอ
พร้อมค่ะ
เริ่มครับ
พี่ปอ
เราต้องไปโยนจริงกัน และปอทำได้48ครับผม
ยังไงอะกินแล้วเข่ากด
และคนต่อไปเกมครับผมจากอุปสรรคครับ
เฮ้ยแล้วทำไมมันแบบแปลกๆวะ มัดมือสอง
แล้วคิดถึงตอนแก่ด้วยนะ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ข้อมือเลยเดี๋ยวข้อมือ
โอ้ยนี่ก็ยุจัง
มาแล้วมั้ง
ไอ้บ้าเล่นไม่ได้
พนมมือว่าตามนะ
เจ็บนิ้ว
และเริ่มครับ
เฮ้ยมีปะ
เดี๋ยว
ไอ้บ้า
お前はもう死んでいる。何？
และเกมทำไปได้82คะแนนว้าว
เมื่อกี้ใครทำนะ
ไอแมน
มึงคงจะเล่นนะ
แล้วคนต่อไปน้ำฝนครับผมจับ ไปกูเดานี้ไปแล้วจอดจักรเจ แล้วครับ กดยังไม่ได้63คะแนน คนต่อไปครับจิสุภาครับ มัดมือสองข้าง สองมือพนม ถ้าเจนพร้อมแล้วก็เริ่มครับ และเจนทำได้57คะแนน ต่อไปเป็นเบสครับผม ปิดตาเดี๋ยวคุยขอโทษเบสพร้อมไหมครับไปเลยไป ไปไป
เฮ้ยร้อยว่ะร้อยว่ะ
何？
แล้วเบสทำไปได้179คะแนนเย้ พี่แก้คนต่อไป
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอ๊จับ
มึงไม่ต้องเขียนเท่าไหร่
พูดมาเลย
ใช้หน้าผาก
และเจ๊แล้วครับไปดิ
เฮ้ยชาวล็อกคนเนี้ย
โอ๊ยตายจะเจ๊
ไม่เนี่ยไม่
ไม่ต้องขอโทษ
มาแม่จับ ใจมา โอเค แล้วแม่ครับเริ่ม เริ่มครับ
ไม่ต้องย้ำ
และรอบนี้เป็นรอบพิเศษครับผมปอกับพี่เควินเข้าชิงโดยทั้งคู่จะต้องปิดตาทั้งสองข้างเลือกคนที่ต้องบอกให้โดดได้หนึ่งคน
ไอ้ฝน
ไอ้เบส
เป่ายิงฉุบกันว่าใครเริ่มก่อนจึ๊บพี่เควินครับผมโอเคพี่เบสเป็นคนบอกให้โดดนะครับพี่เควินพร้อมไหมครับเริ่มครับ
กระโดด
โอเค
เก่งมาก ตาเราไปปอ
โอเค เอาเลยหนึ่งสองเริ่มครับ หน้าดำเหนียว คนที่โดนคือปาครับผม
ไม่อยู่แล้ว ไอ้พวกนี้ดิ
และนี่คือของทำโทษครับผมหนึ่งสองสามไป ว้าว ถ้าครั้งหน้าอยากให้พวกเราเล่นเกมอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกใต้คลิป นะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย ทำไมต้องขึ้นมาเล่นเกมข้างบน และทำไมต้องเล่นเกมไดโนเสาร์ ไปดูกันครับผม